อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Channel SSK นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาตะลุยโจทย์นะครับ calculus สาม เป็นซีรีส์ หนึ่งร้อย ข้อนะครับ หนึ่งร้อย problem เนาะนะครับ หนึ่งร้อย ข้อเนี่ยผมบอกก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าตลอด calculus สาม จนจบนะครับ อันนี้แค่มิดเทอมนะครับ ตะลุยกันยาวๆเลย เน้นๆนะครับ หนึ่งร้อย ข้อ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไอการตะลุยโจทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ไปทบทวนเนื้อหาเนาะนะครับ อาจจะมาแบบรีวิวสั้นๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็พาทำไปพร้อมกันเนาะหนึ่งร้อย ข้อ ผมจะแบ่งเป็นอ่าสิบ episode นะครับ episode ละ สิบ ข้อนะครับ ก็ครบ หนึ่งร้อย พอดีเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อแรกกันนะครับ ผมจะไปไวนิดนึงเนาะเนื่องจากจำนวนข้อมันเยอะนะครับอ่ะข้อแรกนะครับเขาบอกว่าจงแปลงพิกัดเชิงขั้วเนาะจงแปลงเป็นพิกัดเชิงขั้วใช่ไหมครับเขาให้พิกัดฉากมา อันนี้ก็เป็นอ่า x นะครับนี่ y เราต้องการเปลี่ยนเป็น r กับ theta ใช่ไหมครับ วิธีการนะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะครับ วิธีการหา r r เนี่ยผมบอกแล้วว่าเอ้ยเราใช้แค่ค่าบวกเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้ค่าที่ติดลบเนาะเพราะฉะนั้น square root ตอนที่ r กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยตอนถอด root สองฝั่งนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่บวกลบที่จริงอ่ะการถอด root นะครับมันต้องใส่บวกลบด้วยเนาะอ่ะแต่ทีนี้เราพิจารณาแค่บวกก็พอนะครับโอเคนะอ่ะผมก็มาเริ่มครับ ก็ใส่ square root ไปนะครับ ตรงนี้กำลังสองก็จะได้สิบสองครับผมนะครับ บวกกับสี่อืมเพราะฉะนั้น r เราก็คือ root สิบหกนะครับ root สิบหกก็คือสี่เพราะสี่ สี่ สิบหกนะครับอ่ะรู้ r ละต่อไปเซตาครับ เราต้องเช็ค quadrant ก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยมันอยู่ quadrant ไหนอ่ะวิธีการเช็ค quadrant นะครับ มันเป็นบวกนะครับ x เป็นบวก y เป็นลบนะครับ x เป็นบวก y เป็นลบ ถ้าเราตีแกนอยู่อย่างนี้นะครับ เราตีแกนอยู่อย่างนี้หน้า อันไหน x เป็นบวกครับ อันนี้ x เป็นบวกครับ อันไหน y เป็นลบครับ อันนี้ y เป็นลบครับ คือ quadrant ไหน quadrant สี่นั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ วิธีการนะครับ หลักการที่ผมใช้มาโดยตลอดก็คือ ก็หาเซตามาปกติก่อนนะครับ เซตาก็คือ arctan นะครับ ของ y ส่วนด้วย x นะครับ arctan ของ y ส่วนด้วย x ทีนี้ครับ เราก็มาดูกัน ค่า y เราเนี่ยก็คือลบสองใช่ไหมครับ อ่าใส่สองไปก่อนเลยนะครับ ลบลบไม่ต้องอันนี้มัน root สามนะครับ ก็ตัดกัน มันก็ได้เป็น arctan ของหนึ่งส่วน root สามครับ อ่า มุมอะไรที่ทำให้ค่า tan มีค่าเป็นหนึ่งส่วน root สามก็มุม พายส่วนหกหรือมุมสามสิบองศานะครับเนื่องจากว่ามันเป็นมุมที่ quadrant สี่นะครับถ้าไปเจอมุมที่เป็น quadrant สี่นะครับให้เอาสองพายตั้งแล้วลบ กับมุมที่เราหามาได้นะครับก็คือสองพายลบพายส่วนหกนะครับ พอลบมานะครับมันก็จะได้เป็นสิบเอ็ดพายส่วนหกนะครับซึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้ไปโอเคอันนี้ผมไปเร็วนะนะครับ อ่าไปข้อต่อไปครับข้อต่อไปเหมือนเดิมนะครับเช็ค quadrant ก่อน quadrant มันเป็นลบกับลบเนาะลบกับลบมันคือ quadrant สามครับผม อ่า quadrant สามนะครับ วิธีการหา r ก็ไม่ยากนะครับวิธีการหา r ก็อย่างรวดเร็วเลย หกสิบสี่นะครับบวกหกสิบสี่มันจะได้เป็น root ของ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไม่มีอะไรยกกำลังสองไม่น่าจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับก็ตอบเป็น root หนึ่งร้อยยี่สิบแปดไปเลยอาจารย์รูปนิดหน่อยนะครับแต่ผมขอข้ามละทิ้งตรงนี้ไปนะครับเพื่อความรวดเร็ว ต่อไปนะครับไปหาเซตากันนะครับเซตาเท่ากับ arc tan แปดส่วนแปดไปเลยนะครับเครื่องหมายไม่ต้องคิดนะครับเพราะเรารู้ quadrant อ่ารู้ quadrant มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น หารกันออกมานะครับก็เป็นหนึ่งมุมอะไรครับที่ทำให้ค่า tan มีค่าเป็นหนึ่งก็คือมุม พายส่วนสี่นะครับเนื่องจากมันอยู่ quadrant สาม trick ของ quadrant สามนะครับถ้าตก quadrant สามคือให้เอาพายตั้งลบ อ่าให้เอาพายตั้งนะครับบวกด้วยมุมที่เราหามาได้นะครับโอเค พายบวกพายส่วนสี่นะครับมันก็จะได้ห้าพายส่วนสี่ นั่นเองนะครับเป็นคำตอบของข้อนี้ไปไปอย่างเร็วครับผม ข้อที่สามครับโอ้โหต้องขอโทษนะครับ ชีตผมอาจจะยังไม่ได้ปรับ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็มาเช็ค quadrant กันก่อนนะครับตรงนี้เป็น ลบนะครับอันนี้เป็น บวกนะครับ x เป็นลบ y เป็นบวกนะครับก็คือ quadrant สอง อ่า quadrant สองนะครับวิธีการหา r ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ได้เก้าตรงนี้บวกกับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเท่ากับ สามสิบหกนะครับ หก หก สาม หกได้ r เป็นหกนะครับโอเคพอได้อย่างนี้เสร็จเราก็ไปหา เซตานะครับเท่ากับ arc tan อ่ะผมไม่เขียนแล้วนะ y ส่วน x นะครับมันก็คือสามรู้สามหารสามไปเลยเนาะไม่ต้องคิดเครื่องหมายนะครับเพราะว่าเรารู้ quadrant ละ อ่ะมุมอะไรนะครับที่ทำให้ค่า tan นะครับ มีค่าเป็น รูทสามนะครับซึ่งก็คือมุมพายส่วนสาม หรือว่ามุมหกสิบองศานั่นเองนะครับ ทีนี้มาตก quadrant สองนะครับ trick ก็คือให้เอาพายตั้งแล้วก็ลบมุมนั้นนะครับมุมที่หามาได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้เราก็จะตอบเป็นสองพายส่วนสามนั่นเองนะครับอ่ะไปดูข้อที่สี่กันครับ ข้อที่สี่เนี่ยมันเป็นบวกทั้งคู่เนาะพอมันเป็นบวกทั้งคู่เนี่ย มันก็คือ quadrant หนึ่งใช่ไหมครับอ่ะเป็น quadrant หนึ่งแต่ข้อนี้อ่านโจทย์ดีๆนะครับเขาบอกว่าจงแปลงเป็นพิกัดฉากนะครับ ตรงนี้มันเป็น r ตรงนี้เป็นเซตานะครับ วิธีการแปลงเป็นพิกัดฉากก็ไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ ก็คือ x เท่ากับ r sin เซตานะครับอันนี้ผมทบทวนนะนะครับ แล้วก็ y เท่ากับ r cos อ่ะ x เท่ากับ r cos นะครับ y เท่ากับ r sin อ่ะผมก็เบลอละนะครับ สลับกันนะครับ โอเค y sin เนาะ x cos นะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จเราก็จะได้เป็นหก cos พายส่วนหกนะครับ แล้วก็เป็นหก sin พายส่วนหกนะครับ ซึ่งพายส่วนหกมันคือมุมอะไรครับ มุมสามสิบองศา cos สามสิบมันก็คือ root สามส่วนสองนะครับ อ่า root สามส่วนสองตัดครับ มันก็ได้สาม root สามเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้สามนะครับอ่ะก็เป็นคำตอบของข้อนี้ไปนะครับ ค่า x กับค่า y ต่อไปนะครับ ข้อที่ห้าอ่ะข้อที่ห้าผมก็ลืมปรับชีตอีกแล้วนะครับ ต้องขออภัยว่ามันเลื่อนไปนะครับ ขอจิบน้ำก่อนอ่ะพอเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมครับ x เท่ากับ r cos ห้าพายส่วนหกนะครับ แล้วก็ y เท่ากับ r sin ห้าพายส่วนหกนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าไอ้ห้าพายส่วนหกเนี่ยมันอยู่ quadrant ไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันห้าพายส่วนหกเนี่ย ถ้าเราคิด quadrant นะ มันจะอยู่ที่ quadrant สองครับ มันจะอยู่ที่ คิว สองนะครับ เพราะว่าพายส่วนหกมีค่าเท่ากับสามสิบองศาเนาะห้า สามสิบห้านะครับร้อยห้าสิบไม่เกินร้อยแปดสิบก็คือ quadrant สองโอเคไหมทีนี้ quadrant สองนะครับ ตัวที่มันเป็นบวก ฟังก์ชันที่มันเป็นบวกก็คือมีฟังก์ชัน sin กับฟังก์ชัน cosec นะครับ ที่เป็นบวกนอกนั้นฟังก์ชันตรีโกณติดลบหมดนะครับเห็นไหมอ่าก็คิดเหมือนเดิมครับพายก็คิดแค่พายส่วนหกแล้วก็มาใส่เครื่องหมายบวกลบแค่นั้น อ่าไอความหมายของผมคือยังไง ก็คืออย่างนี้ครับ มันก็คือลบหกนะครับ อ่า cos สามสิบได้เท่าไหร่ root สามส่วนสองแต่ผมว่าฟังก์ชันที่เป็นบวกมีแค่ไซน์กับ cosec ใช่ไหมเพราะฉะนั้น cos ติดลบครับ ก็คือลบ root สามส่วนสองนั่นเองนะครับ มันก็จะได้เป็นสาม root สามนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่าไซน์เป็นบวกอยู่แล้วหนึ่งส่วนสองนะครับ มันก็ได้ลบสามโอเคไหมเคลียร์นะครับ ตรงนี้อ่ะไปต่อครับผมเก้าพายส่วนหกครับ อ่าพายส่วนหกผมบอกแล้วเป็นสามสิบนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันได้ มันได้เป็นอ่าสองร้อย เจ็ดสิบใช่ไหมสองร้อยเจ็ดสิบก็คือแกน y ข้างล่างนะครับ ซึ่งแกน y เนี่ยค่าแกน y เนี่ย ฟังก์ชันของ x เป็นศูนย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ตอบเลยว่าค่า x เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ เนาะเพราะว่า y เป็นแกนของ sin นะครับ x เป็นแกนของ cos เนาะมุมที่แกน y ทั้งหมดนะครับของฟังก์ชัน cos เนี่ยก็เป็นศูนย์ นะครับต่อไป y จะเท่ากับ r sin นะครับ r sin r เป็นสี่นะครับก็เป็น sin เก้าพายส่วนหกนะครับตรงเนี้ยไอ้ sin เก้าพายส่วนหกเนี่ยมันมีค่าเป็น ลบหนึ่งนะครับเพราะมันอยู่ข้างล่างนะครับเป็นมีค่าเป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบลบสี่ครับ จบนะครับเคลียร์นะครับตรงนี้ ไปข้อต่อไปครับ ข้อนี้ผมแก้ละแสดงว่าแก้ละ จงแปลงเป็นพิกัดฉากนะครับ อ่าจงแปลงเป็นพิกัดฉาก โอเคเป็นยังไงนะครับ ก็ อ่าเรามีอะไรเรามี r ใช่ไหมครับ เรามี r เท่ากับสาม cos ซีตานะครับ r เท่ากับสาม cos ซีตาถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะ คูณ r เข้าทั้งสองข้างนะครับข้อนี้ผมจะคูณ r เข้าทั้งสองข้างก็คือได้ r กำลังสองเท่ากับสาม r cos ซีตาทำไมผมทำอย่างนั้น เพราะผมรู้ว่าไอ้ r กำลังสองเนี่ยมันคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองถูกต้องไหมครับ เท่ากับสาม r cos คืออะไรครับ r cos ซีตา คืออะไรก็คือ x ใช่ไหมครับอ่ะก็จัดรูปนี้หน่อยก็ได้ครับมันก็จะเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองลบสาม x เท่ากับศูนย์ โอเคไหมตรงนี้เคลียร์นะครับจบ อ่ะไปต่อนะครับ ต่อมา r เท่ากับห้า sec ซีตานะครับอ่ะข้อนี้ทำไง r เท่ากับห้า sec ซีตานะครับถ้าเป็นผมผมทำอย่างนี้ก็คือผมย้าย sec มา ผมย้าย sec มาอย่างนี้ เท่ากับ ห้านะครับ sec เนี่ยมันเป็นส่วนกลับของ cos มันก็ได้เป็น r cos ซีตาเท่ากับห้านะครับสุดท้ายแล้ว r cos ก็คือ x เท่ากับห้าก็จบนะครับไม่มีอะไรเลย ต่อมานะครับเขาบอกว่าจงแปลงเป็นพิกัดฉากนะครับอ่าทีนี้แหละทีนี้แหละนะครับ วิธีการผมเริ่มอย่างนี้นะครับ ไอตัวส่วนมันเนี่ย ผมโยกมานี่ นะครับผมโยกมานี่ สาม cos เซตานะครับบวกกับสองไซน์ เซตาเท่ากับหกนะครับ แล้วผมก็กระจายตัว r เนี่ย เข้าไปนะครับ มันก็จะกลายเป็น สาม r cos เซตานะครับ บวกกับ สอง r sin เซตาเท่ากับหกนะครับ r cos r sin ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ มันก็คือ x กับ y ก็คือ สาม เอ็กซ์ บวกกับ สอง วาย เท่ากับหกอ่ะเท่านี้ก็จบนะครับ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ จงแปลงเป็นพิกัดเชิงขั้วนะครับ x เท่ากับ สาม ก็ง่ายมาก x คืออะไรครับ x ก็คือ r cos เซตานะครับ เท่ากับสามอ่ะก็จบนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ ยี่สิบ ครับ